ในเคสที่เขามายกเลิกหรือว่ามีปัญหาแบบนี้ทำให้บริษัทเราเน่ะเสียหายเป็นล้านๆเลยนะคะ ฉันก็หักคุณแค่เก้าพันไง
แล้วแบบเนี้ยฉันจะเอาเงินที่เหลือไปใช้จ่ายยังไงล่ะคะ ที่บ้านฉันมีทั้งพ่อและแม่ แล้วก็ลูกที่จะต้องเลี้ยงดูนะคะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะอ่ะ เนี่ยเงินคุณ ออกไปได้ละ คนต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะท่านประธาน ท่านประธานเรียกฉันเข้ามาเหรอคะ
ใช่ครับเชิญนั่งก่อนสิครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณโอนเงินให้พนักงานหมดแล้วใช่ไหมครับ
โอนเรียบร้อยแล้วค่ะท่านประธาน
ดีครับที่ผมเรียกคุณมาวันนี้เพื่อที่จะจ่ายเงินเดือนให้คุณครับ
หืม ทำไมล่ะคะท่านประธาน ก่อนหน้านี้ก็ฝ่ายการเงินเขาก็โอนเข้าบัญชีเลยไม่ใช่เหรอคะ
รอบนี้จะจ่ายเป็นเงินสดครับและเงินเดือนของคุณเดือนนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด บาทแต่ช่วงนี้เศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีผมขออนุญาตปัดเศษหน่อยนะครับผมจะจ่ายให้คุณเพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน พอเพราะว่าผมเห็นว่าคุณลากลับก่อนแล้วก็มาสายตลอดเลยครับ
เดี๋ยวนะคะท่านประธานที่ดิฉันมาสายน่ะก็เป็นเพราะว่าฉันไปพบลูกค้านะคะส่วนเรื่องกลับก่อนน่ะบางทีลูกค้าขอให้ฉันไปรับลูกที่โรงเรียนให้เขาก่อนหรือบางทีก็ออกไปทานข้าวกับลูกค้านี่คะฉันก็เลยต้องมีออกก่อนบ้างไม่ได้ตอกบัตรนะคะท่านประธาน
เรื่องนั้นน่ะผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับเพราะมันต้องยึดการเข้าออกของการทำงานและผมเนี่ยต้องหักอีก ห้าพัน นะครับ
เดี๋ยวนะคะท่านประธานก่อนหน้านี้ที่พวกเราทำงานแล้วก็ไปเจอลูกค้าน่ะก็ไม่ได้ฟิกเรื่องเวลาหรือว่ามีใครมาตรวจเรื่องเวลาไม่ใช่เหรอคะ
เมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นว่าทุกคนเหนื่อยก็เลยไม่ถือสาอะไรแต่ตอนนี้มันต้องเปลี่ยนกฎระเบียบใหม่แล้วครับถ้าไม่ทำตามกฎเนี่ยทุกอย่างมันจะเละเทะไปหมดโปรเจกต์รอบก่อนที่มีการคืนเงิน สามแสน คุณเป็นหัวหน้าเนี่ยต้องรับผิดชอบ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เลยต้องหักอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ
ท่านประธานคะ แบบนี้มันใช้ไม่ได้นะคะมันไม่ใช่ความผิดของฉันฉันก็แค่เซ็นชื่อรับรองตอนท้ายก็แค่นั้นเอง แต่ว่าคุณกลับมาหักเงินเดือนของฉันครึ่งหนึ่งแบบเนี้ย มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะท่านประธาน
ทำไมพอพูดถึงเรื่องหักเงินเนี่ยคุณถึงอารมณ์ร้อนแบบนี้ล่ะครับ
ก็เพราะว่าฉันทำงานเหนื่อยทั้งเดือนนี่คะแต่มาโดนคุณหักไปสองหมื่นแบบเนี้ยแล้วเหลือไม่กี่พันอ่ะมันจะพอใช้ได้ยังไงล่ะคะ
แล้วคุณเคยคิดบ้างไหมครับว่าคนอื่นที่เขาทำงานเหนื่อยเหมือนกันเนี่ยแล้วโดนคุณหักเงินเขาจะรู้สึกยังไง คุณนิดครับผู้จัดการฟ้าเนี่ยเขาหักเงินคุณไปเท่าไหร่ครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยค่ะท่านประธาน
คุณกล้าทำกับพนักงานแบบนี้เลยครับกฎของบริษัทเนี่ยไม่มีการหักเงินเลยด้วยซ้ำ
แต่คุณปอนคะ ที่ฉันทำทุกอย่าง